สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง JDM Auto ที่คุณจะได้รู้จักกับรถยนต์ที่น่าสนใจและทุกความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์ วันนี้เราจะมาพูดถึงรถที่หลายคนรอคอยกันนั่นคือ 2025 Toyota Corolla ซึ่งเป็นรถที่มีความเป็นเอกลักษณ์และความทันสมัยที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์และประสิทธิภาพการขับขี่ ถ้าเราพูดถึง Toyota Corolla แน่นอนว่าทุกคนคงคุ้นเคยกันดีรถรุ่นนี้มีประวัติยาวนานและได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศ รวมถึงในประเทศไทยด้วยชื่อเสียงที่เชื่อถือได้ในเรื่องความทนทานและประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยม แต่เมื่อถึงรุ่น 2025 ที่กำลังจะวางจำหน่ายในปีนี้สิ่งที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นก็คือการอัปเกรดทั้งในเรื่องของดีไซน์ เทคโนโลยีและความปลอดภัยที่เหนือกว่าเดิม มาดูกันที่ดีไซน์ของ 2025 Toyota Corolla ซึ่งในปีนี้ได้ปรับโฉมให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกระจังหน้าที่มีการออกแบบใหม่ให้ดูดุดันและล้ำสมัยมากขึ้น มีเส้นสายที่เฉียบคมและการออกแบบที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแต่ยังคงความหรูหราและคลาสสิกไว้ นอกจากนี้ยังมีไฟหน้าแบบเลดที่ให้แสงสว่างสวยงามและชัดเจน ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Corolla 2025 ก็ไม่ได้แพ้กันครับการออกแบบภายในนั้นเน้นความหรูหราและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูงในการตกแต่งและเพิ่มฟังก์ชันต่างๆที่ใช้งานได้จริงเช่นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบ Infotainment ที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมกับการปรับระบบเสียงที่ดีเยี่ยมทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้เพลิดเพลินกับการเดินทาง ด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ 2025 Toyota Corolla เพราะมีการติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense ซึ่งเป็นชุดระบบความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมการเบี่ยงเบนเลน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกการเดินทาง เรื่องของเครื่องยนต์ใน Corolla 2025 ก็มีการอัปเกรดเช่นกัน โดยมีตัวเลือกเครื่องยนต์ทั้งแบบเบนซินและไฮบริด เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ที่มีพละกำลังสูง หรือผู้ที่ต้องการความประหยัดน้ำมัน ในส่วนของรุ่นไฮบริดก็สามารถให้ความประหยัดได้ดีเยี่ยมทำให้การเดินทางในเมืองและทางไกลเป็นเรื่องที่สะดวกสบายและประหยัดมากขึ้น ในด้านสมรรถนะการขับขี่ 2025 Toyota Corolla ยังคงให้ความรู้สึกขับขี่ที่มั่นคงและปลอดภัย มีการปรับจูนระบบกันสะเทือนใหม่เพื่อให้การขับขี่เป็นไปอย่างนุ่มนวลและมีการควบคุมที่ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือการขับในเส้นทางที่ยากลำบากก็สามารถทำได้อย่างสบายๆ สุดท้ายนี้ Toyota Corolla 2025 ได้รับการปรับปรุงในเรื่องขององค์การออกแบบภายนอกและภายใน ระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยรวมถึงความปลอดภัยที่ครบครัน ซึ่งทำให้รถรุ่นนี้ยังคงเป็นที่นิยม และได้รับความสนใจจากผู้ขับขี่หลายคนในปีนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ที่มีคุณภาพสูง ราคาย่อมเยาและเหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน 2025 Toyota Corolla ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง JDM Auto ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณต้องการทราบ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ